สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลไทยนะครับและแน่นอนครับเรื่องที่จะมานำเสนอในวันนี้เป็นทางฝากฝั่งของเกาหลีใต้นะครับสื่อเกาหลีใต้ครับเขาบอกว่านักกีฬาวอลเลย์บอลไทยนะครับทำให้วีลีกนะครับมีคุณภาพมากขึ้นมีสไตล์วิธีการเล่นที่ดีขึ้นนะครับรวมถึงเขาได้วิเคราะห์ด้วยครับว่าทำไมสาวไทยถึงทำผลงานได้ดีขนาดนี้นะครับเขามองโมเมนต์ของสาวไทยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพรพันธ์ธนัชชาแล้วก็วิภาวีนะครับน้องสองของเราเนี่ยยามแข่งขันครับใส่กันเต็มที่นะครับแต่พอเกมจบนะครับทุกอย่างจบทั้ง3คนนี้มีความห่วงใยนะครับซึ่งสื่อเกาหลีเนี่ยเขามองว่าตรงนี้เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะครับรวมถึงเขาวิเคราะห์ด้วยครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยผลงานดีแบบนี้เพราะอะไรนะครับที่เอาชนะเกาหลีใต้มาได้ตลอดในช่วงระยะหลังเนี่ยและผลงานของนักกีฬาแต่ละคนที่ไปเล่นในโคโววีลีกเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับวันนี้เขาจัดหนักจัดเต็มนะครับชื่นชมนักกีฬาไทยกันแบบเต็มๆเลยซึ่งวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนครับสรุปเนื้อหาใจความมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับโดยหลักใหญ่ใจความนะครับสื่อของเกาหลีนะครับเขาก็ได้เล่นข่าวนะครับเขาบอกว่านักกีฬาของเรานะครับนักกีฬาไทยเนี่ยเปรียบเสมือนสายลมที่พัดผ่านนะครับโคโววีลีกพวกเขาเนี่ยดูแลกันตลอดนะครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะอาจนี้พูดถึงโมเมนต์ในเรื่องที่นักกีฬาไทยนะครับในเกมก็ใส่กันเต็มที่และหลังเกมก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับโดยในเนื้อหาใจความครับพวกเขามองว่านักกีฬาของไทยนะครับทำผลงานได้ดีมากๆนะครับในโคโววีลีกและช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับวงการวอลเลย์บอลหญิงของไทยเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆนะครับและปัจจุบันก็ได้รับการยกย่องเป็น1ใน3ยักษ์ใหญ่ของเอเชียรองจากญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะครับและเขายังพูดอีกว่าผู้เล่นชาวไทยนะครับได้รับความนิยมอย่างมากในโควต้าเอเชียซึ่งนี่เป็นฤดูกาลแรกนะครับที่มีโควต้าเอเชียและผู้เล่นชาวไทยเนี่ยก็ถูก draft เข้าทีมถึง3ทีมเลยนะทั้งพรพันธ์เกิดปราดนะครับวิภาวีสีทองแล้วก็ธนัชชาสุขสดแล้วพวกเขาก็มองโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักครับของนักกีฬาไทยนะครับเวลาเจอกันในสนามเนี่ยโอ้โหทั้ง2ทีมเนี่ยทั้ง2คนที่มีนักกีฬาไทยในแต่ละทีมถ้าเวลาเจอกันเองเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มด้วยกันทั้งคู่นะครับเล่นกันแบบเต็มที่นะครับแต่พอหลังจบเกมนักกีฬาไทยก็มีความห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับมีการเข้าไปกอดมีการเข้าไปพูดคุยไม่ว่าผลจะแพ้ชนะก็ตามนะครับซึ่งเขามองว่าตรงนี้เป็นโมเมนต์ที่น่ารักสำหรับนักกีฬาไทยมากๆนะครับเวลาเจอกันเนาะโดยเขาบอกนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเล่นบอลโดยมีความเร็วมากๆนะครับอาศัยการจัดการที่ดีเช่นเดียวกับญี่ปุ่นนะซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยมีความแข็งแกร่งคล้ายๆญี่ปุ่นเลยนะครับมีการโจมตีจากปีกซ้ายปีกขวาและมีการใช้งานผู้เล่นทั้งหมดนะครับโดยเขามองว่าที่ทีมชาติไทยเนี่ยทำได้ดีแบบนี้นะครับเพราะว่าพรพันธ์เนี่ยเป็นคนบัญชาเกมได้อย่างยอดเยี่ยมเขาชื่นชมพรพันธ์ต่อเนื่องครับเขาบอกว่าพรพันธ์เนี่ยเป็นมือเซตระดับโลก ที่ขนานนามเลยนะว่าเป็นมือเซตที่แกร่งที่สุดในเอเชียนะครับโดยเขาบอกว่าในช่วงระยะแรกที่พรพันธ์เนี่ยได้เข้ามาเล่นกับ IBK เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับจูนกันบ้างพรพันธ์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้โชว์ทักษะออกมาทั้งหมดเนื่องจากมีการฝึกซ้อมร่วมกับทีม IBK เนี่ยอาจจะน้อยไปสักนิดนึงนะครับแต่พอเวลาดำเนินไปนะครับพรพันธ์แสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมและตอนนี้นะครับพรพันธ์กำลังเปลี่ยนแปลงวอลเลย์บอล IBK อย่างต่อเนื่อง ส่วนในเรื่องของผลงานของน้องสองวิภาวีครับพวกเขาบอกว่าวิภาวีเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ตัวไม่ได้สูงใหญ่นะครับแต่ว่ามีเทคนิคการเล่นเกมรับที่ดีมากๆเป็นคนที่เล่นเกมรับได้อย่างมั่นคงและเข้ามาเติมเต็มเกมรับของฮุนไดได้อย่างลงตัวเขามองว่าวิภาวีนะครับมีความยืดหยุ่นที่ดีและมีความรวดเร็วทำให้การโจมตีของวิภาวีเนี่ยค่อนข้างที่จะกระชับฉับไวและเป็นคนที่รับลูกเสิร์ฟได้เสถียรมากๆต้องบอกเลยว่าวิภาวีเนี่ยเป็นคนที่เล่นได้ดีจริงๆเป็นอนาคตของวอลเลย์บอลหญิงไทยจริงๆและเขาก็ยังพูดต่อไปครับเขาบอกว่าสไตล์การเล่นของพรพันธ์และวิภาวีเนี่ยสองคนนี้ถือว่ามีสไตล์การเล่นที่มีความรวดเร็วด้วยกันทั้งคู่เขาบอกว่าถ้าวอลเลย์บอลเกาหลีเนี่ยจะก้าวไปสู่ระดับโลกเนี่ยการเล่นบอลด้วยความรวดเร็วแบบที่พรพันธ์และวิภาวีเล่นเนี่ยเกาหลีต้องไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้เพื่อการแข่งขันในระดับโลกนะครับโอ้โหซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเลยครับชื่นชมนะเขาบอกว่านักกีฬาไทยนะครับการที่ได้ไปเล่นใน KOVO B League เนี่ยทำให้ลีกดูมีกระแสมากขึ้นนะครับก็ดู enjoy กับทีมมากขึ้นและเขาก็ชื่นชอบ moment นะครับระหว่างนักกีฬาไทยไม่ว่าจะเป็นพรพันธ์ไม่ว่าจะเป็นน้องสองไม่ว่าจะเป็นโมเมเนี่ยหลังจบเกมก็มีการไปพูดคุยกันให้กำลังใจกันนะครับและพวกเขาก็ชื่นชมเลยครับว่าวิภาวีกับทางด้านพรพันธ์เนี่ยเป็นคนที่มีความรวดเร็วในการเล่นมากๆนะครับแล้วเขาก็ยังบอกว่าถ้าเกาหลีเนี่ยอยากจะเล่นในระดับโลกให้ได้เนี่ยต้องตาม speed บอลของวอลเลย์บอลไทยให้ทันนะก็คือต้องเล่นให้ได้แบบพรพันธ์แบบวิภาวีอ่ะประมาณนี้นะครับซึ่งได้ให้สรุปหลักใหญ่ใจความโอ๊กก็รู้สึกว่าวอลเลย์บอลเกาหลีเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้รวดเร็วสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ปัจจัยหลายอย่างเพื่อนๆเพราะว่าวอลเลย์บอลเกาหลีเขาพึ่งพาในเรื่องของนักกีฬาต่างชาตินักกีฬาต่างชาติในที่นี้ไม่ใช่โควต้าเอเชียนะเพื่อนจะเป็นโควต้าแบบโควต้าต่างชาติอ่ะเพื่อนอย่างโมมาอย่างอเบอร์คอมบี้อย่างซินวาอะไรแบบนี้คือเขาเน้นตรงนั้นซะเยอะนะครับแล้วสไตล์การเล่นของนักกีฬาที่มาจากทวีปอื่นนะที่ไม่ใช่เอเชียเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้เล่นเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นมือเซตส่วนใหญ่เนี่ยก็จะยกบอลไม่รวดเร็วสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอพรพันธ์ไปปุ๊บพอกัปตันพูดไปปุ๊บนะครับเราจะเห็นว่าทีม IBK เนี่ยมี speed บอลที่ดีขึ้นนะครับการเล่นบอลก็รวดเร็วมากขึ้นส่วนทางด้านของน้องสองครับการเล่นกับทางด้านของคิมไดอินเราจะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่คิมไดอินเซตนะครับ speed บอลที่ให้น้องสองเนี่ยมันจะมีความรวดเร็วกว่าเพื่อนๆเล็กน้อยนะครับในมุมของโอ๊คนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของน้องสองอยู่แล้วนะครับการเข้าโจมตีที่รวดเร็วว่าตรงนี้คือสิ่งสำคัญเป็นจุดเด่นของน้องสองเลยนะครับ ซึ่งในสกู๊ปนี้ครับพวกเขาก็พยายามที่จะให้วอลเลย์บอลเกาหลีเนี่ยเร่ง speed บอลมากขึ้นเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนี้เทรนด์วอลเลย์บอลของโลกเนี่ยเขาเน้นที่ความรวดเร็วกันแล้วนะครับซึ่งวอลเลย์บอลเกาหลีอาจจะยังไม่เร็วถึงขั้นนั้นนะคือเท่าที่โอ๊กดูเนี่ยถ้าดูจากไทยลีกแล้วก็ลีกของญี่ปุ่นเนี่ยโอ๊กว่า speed บอลใกล้เคียงกันนะลีกของญี่ปุ่นกับไทยลีกนะครับแต่ว่าต้องยอมรับกันว่าลีกของญี่ปุ่นเนี่ยมีความเหนียวมากกว่าแต่พอมาดูKOVO V League ของเกาหลีใต้เนี่ยคือตบกันมันก็จริงนั้นเพื่อนนะแต่ว่าเรื่อง speed บอลเนี่ยอาจจะไม่รวดเร็วเท่าซึ่งสื่อเกาหลีนะครับพวกเขาก็มองว่าจุดตรงเนี้ยคือสิ่งที่เกาหลีต้องปรับปรุงและเขาก็ชื่นชมนะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นมาได้รวดเร็วจริงๆนะครับในระยะ3ปีหลังนะซึ่งตรงเนี้ยจริงๆมีคลิปที่โอ๊คเคยทำหลายคลิปมาแล้วพวกเขามองว่าการเปลี่ยนแปลงของทีมชาติไทยเนี่ยการเปลี่ยนถ่ายสายเลือดเนี่ยทำได้เนียนมากๆนะครับเพราะว่ายุคเจ็ดเซียนจบไปเนาะเราก็มียุคบุ๋มบิ๋มขึ้นมายุคเพียวขึ้นมายุคบีมยุคกัปตันผู้ขึ้นมาทดแทนกันได้รอยต่ออย่างลงตัวนะครับส่วนเกาหลีเนี่ยพอหมดยุคกัปตันคิมในการเล่นทีมชาติไปเนี่ยเหมือนรอยต่อของเขายังสะดุดอยู่เพื่อนๆซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สื่อเกาหลีใต้ก็พูดมาแล้วเลยครับตั้งแต่ในเรื่องของเกมทีมชาติเนาะจนมาถึงตอนนี้พวกเขาก็ยังคงตอกย้ำแล้วก็ยังคงที่จะให้วอลเลย์บอลเกาหลีใต้เนี่ยพัฒนาตามทีมชาติไทยญี่ปุ่นจีนมาให้ได้ตามลำดับนะครับซึ่งเราก็ต้องยอมรับกันจริงๆครับว่าผลงานของพรพันธ์และวิภวี2คนนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับคือพรพันธ์ชัดเจนอยู่แล้วว่าเข้าไปเปลี่ยนแปลงเกมของทางด้าน IBK ชัดเจนเลยสายวิธีการเล่นรวดเร็วขึ้นนะครับการแจกจ่ายบอลโอ๊กว่าหลากหลายมากๆเลยนะครับเอาง่ายๆคือเด็กปั้นจองมินเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเนาะส่วนทางด้านน้องสองครับเกมรับอันนี้ตอบโจทย์มากๆในการเล่นเกมรับให้ฮุนไดเนาะแล้วการเข้าโจมตีตอนนี้กับคิมดาอินเนี่ยก็ลงตัวมากๆตั้งแต่เกมแรกๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนกมองว่าน้องสองกับพรพันธ์เนี่ยไม่มีปัญหาที่แอดจะต้องให้กำลังใจกันหน่อยนะครับนั่นก็คือน้องโมเมธนชชาสุขสดของเรานะครับอันนี้เข้าใจได้คือปกติโมเมเล่น B หลังนะครับการโจมตีทาง B หลังเนี่ยโอ๊กว่าก็เป็นสิ่งที่โมเมถนัดอยู่แล้วนะเพราะเล่นในตำแหน่ง B หลังโจมตีในตำแหน่งนี้แต่พอไปเล่นให้ทีม high pass นะครับโมเมต้องไปเล่นตำแหน่งหัวเสาครับต้องเล่นเกมรับซึ่งตรงเนี้ยโอ๊กมองว่าโมเมก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะเอากันจริงๆแต่ว่าก็ต้องยอมรับกันว่าอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดของโมเมสักเท่าไหร่นะครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปโอ๊กเชื่อว่ายังไงโมเมเดี๋ยวจะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนเพื่อนๆแต่ว่าองค์ประกอบโดยรวมทีม high pass คนอื่นผลงานก็ต้องโอเคขึ้นด้วยนะโอ๊กเชื่อว่าถ้าดีขึ้นไปพร้อมๆกันเนี่ยทีม high pass ก็น่าจะขับมาสู่จุดที่ผลงานโอเคขึ้นได้นะเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราให้กำลังใจโมเมกันต่อไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ